สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานต้นคริสต์มาสกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เราก็เลยพับต้นคริสต์มาสน่ารักน่ารักแบบนี้ขึ้นนะคะ มาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้จะเริ่มจากลำต้นนะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีทองเบอร์สองค่ะจำนวนสองเส้นเราก็มาตัดแบ่งครึ่งให้ได้สี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ และก็มีตัวที่ทำใบนะคะ ใบของต้นสนคือต้นคริสต์มาสก็คือริบบิ้นสีเขียวลายจุดค่ะ เบอร์สอง จำนวนห้าเส้น ความยาวก็อยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ และก็มีสติกเกอร์เพชรไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสของเราให้สวยน่ารักค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับต้นคริสต์มาสกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะนำเอาริบบิ้นเบอร์สองค่ะ หนึ่งเส้นมาแบ่งครึ่ง จะได้แบบนี้นะคะ จะมีริบบิ้นอยู่สี่เส้น ต่อจากนั้นก็นำเอาทั้งสี่เส้นมาวางเรียงกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการแบ่งครึ่งริบบิ้นขั้นตอนต่อไปของเรานะคะก็คือทำฐานสี่ค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาสองเส้น จับในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วใช้เส้นที่สองขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่เราจะนำมาลอดช่องของเส้นแรกนะคะ คือช่องนี้ลอดไปเลยแล้วก็กางริบบิ้นที่เราลอดออกค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำฐานแปดนะคะ ให้หยิบริบบิ้นคู่ข้างล่างนะคะ ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็พาดเฉียงไปทางขวามือบนแบบนี้ค่ะ เส้นขวามือเราก็จะพาดเฉียงไปทางซ้ายมือบน เส้นข้างบนค่ะ จะพาดเฉียงลงมาซ้ายมือล่างแบบนี้นะคะ จะเฉียงหมดทุกอันนะคะ แล้วเส้นซ้ายมือค่ะ คือเส้นนี้ เราจะนำมาลอดช่องนี้ค่ะ ก็จะแยกให้ได้เป็นฐานแปดเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น คือเส้นนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่สองค่ะ ทางขวามือขึ้นมาทับเส้นแรก เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สาม ทำแบบส้มเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยริบบิ้นเส้นในสุดค่ะ ลงมา แล้วหยิบเส้นข้างล่างค่ะ ขึ้นไปไว้แทนที่ เหมือนเดิมค่ะ หยิบลงมา แล้วก็หยิบข้างล่างขึ้นไป เราจะทำวนไปนะคะ จนกว่าเส้นข้างล่างจะหมดค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่ก็คือเส้นข้างล่าง เส้นสุดท้ายค่ะ เราเอาขึ้นมาไว้ข้างบน จะมีอยู่สี่เส้น แต่เดี๋ยวเราจะปล่อยลงไปให้เหลือแค่สามเส้นเท่านั้นค่ะ ต่อจากนั้นให้หันมาด้านนี้ค่ะ ด้านข้างหลังจะเห็นเป็นช่องๆแบบนี้ เราจะใช้สามช่องนะคะ จะเริ่มต้นจากเส้นแรกค่ะ คือเส้นในสุด ลอดไปที่ช่องแรกค่ะ เส้นที่สองนะคะ ตามมาเข้าช่องแรกค่ะ แล้วไปออกในช่องที่สอง เส้นที่สาม เข้าช่องแรกค่ะ แล้วไปออกในช่องที่สาม นี่นะคะ ออกช่องที่สาม และทีนี้ก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะไม่ดึงให้กระชับค่ะ เดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง จะได้เป็นลักษณะนูนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะแบบนี้เราจะทำการสานริบบิ้นโดยหยิบขึ้นมาเส้นนี้นะคะ เส้นแรกข้ามช่องนี้ค่ะ แล้วก็ลอดช่องนี้นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ ทำต่ออีกเส้นนะคะ เส้นที่สอง เหมือนเดิมค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ลอดช่อง ริบบิ้นก็จะโผล่ตรงนี้ ทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้ไปให้ครบทั้งแปดเส้น พอเราทำครบทั้งแปดเส้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าริบบิ้นเขาจะขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดเลย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะดึงริบบิ้นนะคะให้กระชับค่ะ ให้ได้เป็นลูกกลมๆนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้ช่องไฟของเขากระชับขึ้นมาด้วย แล้วช่องตรงนี้ให้เรานำเหรียญค่ะ มาลอดช่องใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ พอเราดึงกระชับสวยงามแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเก็บริบบิ้นค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ หนึ่งเส้น สองเส้น และสามเส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการข้ามริบบิ้นพาดไว้เลยค่ะ แล้วเก็บไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดไปทำไปทางซ้ายนะคะ ข้ามสามแล้ววาง อย่างนี้นะคะ ข้ามสามแล้ววางต่อไปค่ะ ข้ามสามแล้วเราก็วางแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็วางจนเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสามเส้นนะคะ เราจะใช้เส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นแรก ลอดช่องแรก คือช่องที่เราวางเมื่อกี้เส้นสุดท้ายค่ะ ลอดไปเลยเป็นช่องแรก เส้นที่สองตามมาค่ะ เข้าช่องแรกนะคะ แล้วก็ออกในช่องที่สองค่ะ เส้นที่สามเหมือนเดิมค่ะเข้าที่ช่องแรกนะคะ แล้วไปออกในช่องที่สาม ตามลำดับกันมาเลยค่ะ ปลายเขาไม่แหลมค่ะ เขาก็เลยออกยากนิดนึง ทีนี้ให้เราดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกเส้นไม่ไปซ้อนกัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะหันมาด้านนี้ค่ะ เพื่อเก็บริบบิ้นหยิบริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ แล้วสอดไปตามแนวของเขานะคะ แนวของเขาก็จะมีหนึ่งเส้นเท่านั้น หนึ่งช่องค่ะ ไม่ใช่หนึ่งเส้น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ นี่เราก็ทำครบก็ดึงให้กระชับอีกรอบค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้น อีกรอบหนึ่งนะคะ โดยการเก็บข้างบนค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้นแล้วก็ เก็บริบบิ้น ตรงนี้ค่ะ ไปตามแนวของเขาเลย แล้วออกในช่องที่สามนะคะ นี่ค่ะ จะดูจากริบบิ้นสามเส้นที่อยู่ตรงข้างๆก็ได้ค่ะนี่ เป็นสามเส้นนะคะ เราก็จะทำไป ทางขวามือทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอครบแล้วเราก็นำเอากรรไกรมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดค่ะ เราก็จะได้ลำต้นของต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราจะตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยน่ารักแบบนี้ค่ะ จะเริ่มต้นจาก เอา ริบบิ้นทั้งห้าเส้นนะคะที่ เราเตรียมเอาไว้ มาต่อกันค่ะ เราจะต่อด้วยเทปใส นี่นะคะ เอาด้านที่ไม่เป็นจุดนะคะของริบบิ้น ลงไว้ ข้างล่างนะคะ พยายามติดอย่างใจเย็น ไม่ให้ริบบิ้นมันปูดนะคะ ก็จะได้หนึ่งเส้นแล้ว นี่ตรงนี้จะปูดนิดนึงให้แกะออกมาทำให้สวยงามค่ะ เส้นที่สองค่ะ เราก็จะติด ให้ต่อกันค่ะ จะแอบเบี้ยวนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาประกบ อีกสามเส้นนะคะ ก็จะได้ริบบิ้นแผ่นใหญ่ พอได้แผ่นใหญ่แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตกแต่งให้สวยค่ะ ตัดข้างๆ ให้เรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำต้นคริสต์มาสโดยการม้วนจากทางขวามือนะคะ ม้วนแบบนี้เลย ม้วนเป็นกรวยค่ะ และอย่าลืมค่ะ เอาต้นคริสต์มาสนะคะ ลำต้นมาวัดไว้ด้วย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวม้วนไปแล้ว มันใหญ่กว่าหรือเล็กกว่ามันจะเข้าไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่ นิดนึง นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องม้วนให้เล็กลง นี่ค่ะ ให้เขา เอาตัวใส่เข้าไปได้ นะคะ พอเรากะพอดีแล้วเราก็จะเอาเทปกาวสองหน้าค่ะ มาแปะ ตรงฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนแปะไปเลย ถ้ายังเล็งไม่ดีนะคะ ก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไปข้างในก่อน แล้วก็ม้วน นี่ค่ะ ก็ได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งค่ะ ตรงปลายนะคะ ให้ เท่าๆกัน ก็จะได้เป็นรูปทรงกรวยนะคะ แล้วก็เอา ลำต้นเสียบ เดี๋ยวเราก็จะเอา ตรงสีเขียวนะคะ ที่เป็นใบมาตกแต่งให้สวยงามค่ะ อย่าลืมค่ะ ต้องเอาตรงที่เป็นรูๆนะคะ อยู่ข้างใน เราจะตกแต่งด้วยริบบิ้นสีแดงลายจุดค่ะ จะทำเป็นริบบิ้นสวยๆ ใครถนัดใช้เทปกาวหรือใช้ เอ่อกาวร้อนนะคะ จะยิงก็ได้แต่กาวร้อนมันจะเห็นตัวที่เป็นกาวใหญ่ๆ ไม่สวยค่ะ อันนี้แปะอย่างนี้ก็ไม่ดี ต้องแปะเข้าไปที่ ตัว ริบบิ้นที่เราจะใส่นะคะ แปะไปเลย หรือใครจะใช้ตัวที่เป็น ลวดนะคะ ลวดกำมะหยี่ก็จะสวย นี่ค่ะ เราก็พยายามแปะให้เขาได้ เป็นทรงแบบนี้นะคะ บางทีจะแปะยากอยู่นิดนึง พอริบบิ้นเขาแข็งค่ะ เขาจะไม่ค่อยอ่อนตาม ถ้าเป็นลวดกำมะหยี่ก็จะได้ทรงที่สวยกว่านี้ค่ะ เราก็พยายามพันให้รอบเลยนะคะ พอถึงตรงนี้เราก็ใช้ ถ้าเกิดว่าใครใช้เทปกาวได้ทั้งรอบเลยก็ยิ่งดีค่ะ เขาจะได้ไม่ดีดออกมา ตรงนี้ก็แปะสุดแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเอาเพชรค่ะ มาประดับให้รอบต้นคริสต์มาสเลย เราก็จะแปะให้รอบให้สวยงามค่ะ ทีนี้เราจะติดยอดแล้วนะคะ พอดีเราไม่มีดาวค่ะ เราก็ใช้เพชรเนี่ยแหละค่ะ ติดแทนดาว นี่ค่ะ ก็จะได้ต้นคริสต์มาสสวยแล้ว ตอนนี้ให้เรายิงกาวนะคะ รอบตัวของต้นคริสต์มาสแล้วใช้ด้านที่เป็นรูค่ะ ไว้ข้างใน แล้วก็สวมลงไป ก็จะได้เป็นต้นคริสต์มาสสวยๆนะคะ ซึ่งก็ทำไม่ยากเลยนี่ค่ะ พอดีเราไม่ได้ยิงกาวมันก็เลยกระเด้งนิดนึงค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นคริสต์มาสที่น่ารัก แล้วก็อยู่ในเทศกาลคริสต์มาส สวยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ